ตากันหมดเลใ่จักจอกนึ่งับบบางตัวเดียวจะคนสบายดีนะทุกคนวัน<อ>นี้เฮากะกำลังจะขึ้นป่านะ <c oughs> ขึ้นป่ากะขี่รถใหญ่ปะขึ้นรถใหญ่ไปจนมันไปปุ๋ดอะไรไปแล้วป่ะเนี่ย <c oughs> <c oughs> โอ้าเ็จจบไปเนาะน่ะไปเินคู่บุญสูกันนะเตียมนำคำอ่าซึงดาบวาดเพื่อนไปเอามะกระดเซอร์อกับฉันฉน,น,นเดนหกล้มลูนน่ก็เขาบอกผมมาก็มาวาดมาละกำลังกินมะกรูดเห็บเนอะาวนก่อบทอมอดป้าเยอะ กระดูมือดกระดูมือดไม่ทำท่า่าบ้าล้ว่มันยืนแล้วนะหลนที่นครับมาตักน้ำนอมันเอาอกกับตุกม ช้อนมันแห้งเลยบักบน้ำมันอ่าคือคอยละเจ้าอันตักไม่เป็นบอกโคมานะเมโทโงมันมันกระหุ่น,น,นเนะตัก,ตก ตักน้ำนั้นนี่ล่ะเฮาตักไปเป็น้นตึกเอาว่าเอื้อตักไปเป็นนี้ล่ะทุกคนรถละบักทีงงอยอันนี้จะได้ตะนอนมีแต่นอนมานอน,มา,นมาป่ะ อันนี้นะจิงเข้าก็เยอะราไปฮอดชีุ้่นลายๆกัแลนพุ่เยอะยะไปีุนั่น้ข้มนะไปก็ตัดไปน้ำทางพ่อมนาะแปลงทางเลย นี <molec> ่เราก็ลัห่อแล้วนั่นึะนรข้าแม่นดีนังก็จำแจ้กที่เราม่โมยก็มานี่กะพานังเข้มแม่บอนังเข้มบอนังคมนังควายไม่นังูนะ เส้นดเสลอดมีเป็นตควายนางมันพัง่ซืซื้อวไม่เห็นจริงนะโอ้หนกินน้ำกินน้ำกันเด้กินกข้าใครตัวข้าวมาจ้ขมาทับมืพี่นังหัไ่จิ้ข้าวหนได้เนีกินเลง พอมากค่ะได้ี่เลยวะได้เนกระจนนน่องกระจนน้อยนี่ก็บาวัดได้บ้างตัวนพอมาเด้ได้ี่เลยบฮะได้ตัวเชือกได้ตัวเชือกมาเข้าคำสิมาเด้อ้เรืมันยังความนะมันง่มันมันีมีขี่าองดิฉันมีไหม แม่จะไปชูนมานะโอ้ด้ยดค่ะบิ๊ตกมาพี่เนาะชุกเลยแล้วชุกเล้าเลยเฮ้ยมางาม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 วมามเมามมามาอามาามามาามามามาาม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 าาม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 นามมาามา็ามามาาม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 าาามมาาา้า มาพิมีอินกิ <c oughs> นมาข้ำโพดมาตะเวนเจอได้ยี่โรเจอกับตะเวนเจอพืชพันต้นนะต้องไล่กับตูปบังฝังมาเลยเนาะค่อยๆกะพักบางกระจ่อนถึงบอกว่ามาใส่ก็ได้แซ่บ ฝักแล้วก็เอามาโคนเออขวบริสาน้ใส่น้ีเจน้ำนะไฟไม่มออ้แพบจอดก็ใช่ละเนี่พอหน่อยก็ไดเดี๋ยวบางตัวเดียว่รได้พอมดพอกรไดาหนกูแล้วพอกระดาษจะจอดเลยจอนกับจะวิลับเฉย ของพ่อน้อยซิมรูดได้หนาอ,อยู่ได้เซตโลดเข้มสะซอนมากเข้ม,มเข้มเขียบเย็บสบไปเลยตึนน้องพา,พาสะซอน,นพาเข้มอ๋อใส่พอดีเลยกินข้าวกินข้าว พกินกับเนาะมีก็แถมไปกินบ่ไปเอาไปนี่ยปีงันเนี่ยลาขึ้นหมดเลยจะจอบหนึ่งลาบ,บางตัวเดียวจะคนกินวะหกคนลาโบกินเนาะลาบางเยมากเนาะโอ้เยอะี้เราจะซื้อบ่ใส่หมดเลยหอมเลยนะ เห็ดเดพอมแเห็ดพอมพักคุณเนาะผมกนข้าวนะมันธรรมดาเลยขมเลยขมกวนตันยีขมนะข้าวกับลาบางกนี้มันเริ่มตากมันหัว Bonito.